สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวสไลม์นะคะ นี่แม่เราเจอนะแม่กำลังไปส่งของ แล้วมีคนสั่งของแม่นะคะ เป็นเสื้อผ้านะคะ แม่กลับมาบ้านเราปุ๊บ เจอสไลม์ตกอยู่ อันนี้เป็นสีทอง แต่ทำไมกล้องมันเป็นสีเหลืองๆ โอ้ สีมุกด้วย มีกากเพชรนิดๆ เปิดกันเลย อาจจะไม่ได้ยินเพราะว่ากล้องเราแบบกากนะ ไม่ได้ใช้กล้องไอ้นั่น ใช้กล้องมือถือนะ สีสวยมากเลยนะ อันนี้ของใครไม่รู้อะตกอยู่กลางถนนน่ะ เราจำได้ อันนี้น่าจะเป็นของเด็กโรงเรียนเราทำร่วงนะ อันนี้เจอใช่ปะอีกอันนึง นี่อีกอันนึงนะคะ เป็นของเราเอง นี่จะผสมกันไหม แพ้ไม่ได้ โอเค เก็บใส่กระเป๋าก่อน โอเคนะคะ สงสัยอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ อย่ากด dislike นะคะ บ๊ายบายกับแก๊งสายย่อ บ๊ายบาย จุ๊บ